เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกน ราชอาณาจักรเดนมาร์กก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องนินทาว่าร้าย มีปัญหาว่าตามปกติการนินทาลับหลังก็ดี การว่าร้ายต่อหน้าก็ดี ถือกันว่าเป็นสิ่งไม่ควรกระทำ พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำในเรื่องนี้ไว้อย่างไร มีพุทธลำดัสตรัสไว้ในอรณวิภังคสูตร อุปริปันธาต มัชฌิมนิกายว่า ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่า ไม่พึงกล่าววาทะลับหลัง ไม่พึงกล่าวคำล่วงเกินต่อหน้านั้น เราอาศัยอะไรกล่าว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในประการแรกนั้น พึงทราบว่าวาทะลับหลังใด ไม่เป็นจริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่พึงกล่าววาทะลับหลังนั้นเป็นอันขาด แม้ทราบว่าวาทะลับหลังใดจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็พึงสำเหนียกเพื่อจะไม่กล่าววาทะลับหลังนั้น และทราบว่าวาทะลับหลังใดจริงแท้ประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องนั้น พึงเป็นผู้รู้กาลเพื่อจะกล่าววาทะลับหลังนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในประการหลังนั้น พึงทราบว่าคำล่วงเกินต่อหน้าใดไม่เป็นจริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่พึงกล่าวคำล่วงเกินต่อหน้านั้นเป็นอันขาด แม้ทราบว่าคำล่วงเกินต่อหน้าใดจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็ไม่พึงที่จะกล่าวคำล่วงเกินนั้นต่อหน้านั้น และทราบว่าคำล่วงเกินต่อหน้าใดจริงแท้ประกอบด้วยประโยชน์ ในเรื่องนั้นพึงเป็นผู้รู้จักกาลเพื่อจะกล่าวคำล่วงเกินต่อหน้านั้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า การนินทาว่าร้ายในเรื่องใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็ไม่สมควรที่จะกล่าว เพราะว่ากล่าวไปแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เป็นข้อคิดในวันนี้ ขอความเจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ